การเสนอขอหนังสือรับรองสิทธิ์กู้เงินธนาคาร ขอสินเชื่อเตรียมเอกสารอย่างไร มีอะไรบ้างไปดูกันเลย สินเชื่อธนาคารกรุงไทยและธอสเตรียมเอกสารดังต่อไปนี้ หนึ่ง แบบเสนอคำขอกรอกรายละเอียด ผู้บริหารโรงเรียนลงนามเรียบร้อยจำนวนหนึ่งชุด สอง สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดจำนวนหนึ่งชุด สาม รายละเอียดการกู้เงินจากธนาคารจำนวนหนึ่งชุด สี่ หนังสือนำส่งจากโรงเรียน ทั้งนี้หนังสือยินยอมให้หักเงินเดือนให้ผู้ขอกู้ลงนามยินยอม สำหรับพยานผู้บังคับบัญชาและพยานหัวหน้าการเงินไม่ต้องลงนาม เงินเดือนคงเหลือสุทธิ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อยื่นเอกสารครบแล้ว รอเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับได้เลยค่ะ หากมีข้อสงสัยสามารถโทรสอบถามได้ที่ กลุ่มอำนวยการ โทร ศูนย์ เจ็ด สาม สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เก้า ต่อ หนึ่ง หนึ่ง